สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอดีจะมาชมบรรยากาศหลังเลขออกเนาะค่ะ ผู้โชคดีเพิ่นกะมีโชคมีลาภ ตัวเลข 58 เนาะค่ะ สิมาถามความรู้สึกของเพิ่นว่าเป็นจั่งใด
กูก็บอกเขาอยู่ภาษานั่น
ได้หลายบ่แม่ ได้หลายปานใดเลข 58
แสนกว่าลง 200,000 บอกเขาข่าวออก 100,000
ป๊าด
เอาแสนเดียว
ฝันคิวคักคิวแน่ ฝันเห็นปู่ 40 เลขเข้า จ้าแม่
คืนที่สองก็ฝันอีกดิ
จ้า
นอนอีกสองสามคืนมาฝันอีกแม่ล่ะ ฝันเห็นปู่อีก เพิ่นเอาม่วงมาบีบจังซี่ล่ะ บักม่วงน้อยเฮาแหม
จ้า
มาแตะปู่ 40 หมดละ
มาบีบบีบบีบลงพื้นแหม พื้นนั่นนี่แหม กระเบื้องสิแหม
จ้า
แม่เงินลงเกียกว่าซั่น บอกกูลงเกียกผู้เดียว
ว้าย
บอกกูลงเกียก กูลงเกียกแล้วนะ กูเกียกถูไปถูมา มันก็มื่นนะ บ่ม่วงสุกนะ กูก็ถือตรืดไปตรืดไปตรืด ปู่เป็นจังได๋ปู่ สมใจข่อยคักแล้ว เจ้าเกียก
ป๊าด
ว่าซั่นละว่าเกียกได้ใจข่อยคักว่าซั่น
จ้า
ปู่ขนว่า
ป๊าด
จนเหลียงเออเฮ้อแม่นล่ะ เมื่อวานได้กูเมียขึ้นมาว่ะ 58 คือเก่า
อีจน
58 คือเก่า เพราะว่าบักม่วงมันเหลียงคือขี้แม่นล่ะ
ค่ะแม่
กูก็ว่าบักม่วงเป็นขี้ ปู่ขนเป็นห้า บ่เป็นแปดอีก บักม่วงก็เป็นแปดกูว่า
โอ้ย
กูว่าเนาะ ขี้เป็นห้า กูว่า
จะเป็นดวงดี
กูหังบ่มักตัว 58 เพราะว่ากูฝันได้คืนที่แรกได้ 58 กูเลยมักคักนะ
จ้าแม่
บัดนี้ 48 ก็ซื้อรองไว้ ห้ามหลุดลงมา กูว่าเลขสี่มันบ่ออก
จ้า แม่น มันบ่มีสี่
กูเลยซื้อหน่อยๆ หนึ่ง กูเลยซื้อ 20,000 48 48 84 กูเกียกบักม่วงนะ กูว่ากูเป็นน้ำสี่บ่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ปู่ขนเป็นผู้บอกกูเกียกบักม่วงบัดนี้ อุ้ย สูซื้อเลขปู่ขนเด้อ กูว่า
จ้า
เลขปู่ขนออกที่แท้ๆ กูว่า
จ้า
ซื้อเลย 58 ตัวเพิ่นวง กูว่า กับ 80 70 น่ะ
ปู่ 40 ปู่ 40
ฮะ
ปู่ 40
เออ กูว่าปู่สี่ กูบ่ได้ว่าปู่ 40 กูว่าแต่ปู่ขนกูลืมข้าว
ปู่ 40
จังใดจัง วันที่ 1 เลขออกแม่นบ่ล่ะ
จ้า
วันที่ นอนไป ฝันคืนที่สองแม่นาง
จ้า
ฝันว่าเอาเงินให้เพิ่น 1,000 เนาะ เอาเงินไปถวายเพิ่น 1,000 แต่ว่ามันเป็นใบ 500 สองใบเนาะ
จ้า
บาดนี้ เพิ่นก็เลยรับเอานำแม่ รับเอาแล้วเพิ่นก็บอกแม่เบิ่งมือแม่ เอามือมาให้เฮาเบิ่งสิ
เออ
เบิ่งมือข่อยนั่นล่ะแม่ออกซั่น เอามือปู่เป็นหยังเลยวะ จักมันเป็นหยังว่าซั่น เลี้ยวไปแล้วเป็นแดงๆ คือลวกน้ำร้อน เป็นแดงๆ กูเลยคิดว่ามันแดงนี่มันสิออกบ่ 5 กับ 8
โอ้ย คนดวงดีเนาะ โอ้ย จังแม่น
มือแดงๆ นี่มันต้องออกกูว่า
โอ้ย จนขนลุกเนาะ เว้าความฝันลงคลิปไป
มือแดงนี่มันออกแท้ๆ กูว่า
จ้า
58 บ่อยู่เลยกูว่า
เอา อีแม่ว่าหันตอนที่อิวสิขี่มา ตอนพ้ออีแม่มื้อเช้านี่ ใจนั่น ไปแวะหาแม่เงินก่อนนะ ไปขอเพิ่นอัดคลิปก่อนนะ ไปพ้ออยู่ทางพอดีแหม จะแม่นว่าคือจังอีหยังแบบว่า
สิถืกกันเนาะ
ว้าดอีว่า
มึงถืกบ่บาด
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ซื้อแต่ซิมเลขสิมา
โอ้ย มึงไปเสียเลขอีสิมาเนาะบัดนี้
เอาก็เลข แม่ก็ว่าเลขลาวเข้าอยู่เนาะ ฝันดีฝันคิวเนาะ
เลขอีสิมาบ่คิวงวด บ่ มันคิวสามงวดเลยได้นาง มันเลยหาย
โอ้ เออเนาะ ติดต่อกัน
มันได้สามงวดแล้วมันเลยเซา
จ้ะ
คนก็ฝันได้คิวสามงวดซะละมันเซาอีหล่ะ
โอ้ย ยินดีกับแม่เงินเด้อ สาธุ จะแม่นเพิ่น
ไปบอกอีเก้ลง 200,000 แล้ว บอกเก้ขาออก 100,000 มันสิบ่มีเงินซื้อซุมอื่นว่าซั่นกูว่า
จ้ะ
ลาวเลยลงตัวเดียว
จะแม่นดวงดีเนาะ
ซื้อตัวเดียวน่ะ 1,200 ว่าสิซื้อตัวเดียว 2,400 เนาะนาง คิดไว้
โอ้ย วาสนาแม่
เออ เนาะ สิ้นมันบ่ถึงเงิน 200,000 อีหล่ะ
โอ้ย 100,000 กับผู้ใดบ่มีบุญก็บ่ได้จับเด้อ
บัดนี้ไปซื้อบ้านโพนสูงอีก
ปู่ 40 เฮาดังอีกแล้ว
โอ้ย ดังคัก บารมีเพิ่นก็สูง
จู้ วงกลมเม็ดเดียว 58
คันคนบารมีบ่สูงมันบ่เห็นเงินล้าน
แม่น
มันบ่ได้ครองเงินล้าน ปู่ 40 ลาวครองเงินเป็น 4 ล้านแล้วเงิน
ป๊าด
3-4 ล้านแล้วเงินลาว
เพิ่นก็มีเมตตาให้กับอัน
บาดนี้เพิ่นก็เป็นคนบ่ปาก ปู่ 40 น่ะ
แม่น
เพิ่นเป็นคนเที่ยงธรรม ผู้ใดเว้าเพิ่น เพิ่นก็บ่เว้า
แม่นแม่นแม่น เพิ่นเป็นคน
เพิ่นคน
มีเมตตา มีเมตตา
เมตตา เป็นจัง ลาวเป็นมาตั้งแต่น้อยๆ ตัว
จ้ะ
ปู่นี่ลาวเป็นคนบ่ปากมาแต่น้อยๆ
แต่ว่าเลขก็หลุดแน่ เข้าแน่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้ย มันบ่หลุดเด้อ ว่าหั่นก็บ่หลุดของเพิ่น
หาพลาดงวดเดียวหนึ่ง พลาดงวดว่าหั่นหนึ่ง
มันพลาดก็ซ่าง เฮาบ่ซื้อเบิดล็อกซื่อๆ ว่าหั่น
แต่ว่าถ้าหมดเต็มชุดมันน่ะเข้าอยู่
เต็มชุดมันนี่ 18
แม่นแม่นแม่
0110 แม่น เข้าเลยของเรา แม่น เข้านำกันเลย ว่าหั่น
จ้ะ
เลขเรามันบ่คายพลาดดอก
จ้ะ
ว่าหั่นแม่บ่ซื้อเบิดล็อกซื่อๆ เด้อของเรา
มาแสดงความยินดีกับผู้เพิ่นโชคดีเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโชคดี ฝันเห็นปู่ เลขปู่ 40 เข้าคักๆ ว่าซั่น โอ้ย เพิ่น 58 เข้าเต็มๆ ปู่วงกลมเม็ดเดียว
ดีแต่แล้ว
ผู้เพิ่นมี
คนดวงสูง
ฝันคิวก็มาฝันตรงกับเลขปู่ นำไปเถอะแม่ว่าซั่น ได้หลายเป็นแสนพุ้นล่ะค่ะ
คนกับวาสนาสูงมัน
ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจมาตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่ใจบุญอีกเนาะค่ะ งวดต่อไปว่าคุณแม่ใจบุญเพิ่นสิฝันบ่ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง